เปิดโพสต์แม่เวียร์ยินดีลูกสะใภ้ท้องแล้ว ชาวเน็ตสะดุดตาแอบใบ้เพศหลาน ขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ล่าสุดได้กลายเป็นคุณพ่อแล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้ สิบสอง สิงหาคม ภรรยาคนสวยวิกกี้ พีมนต์ญาได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรก ส่วนจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวก็ต้องรอลุ้นกัน ซึ่งหนุ่มเวียร์ก็ได้เผยความในใจฝากตัวกับแฟนๆว่า ฝากคุณแม่กับคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับ สุขสันต์วันแม่นะ ที่รัก และขอบคุณทุกคำยินดีจากทุกๆคนนะครับ เอาจริงโคตรตื่นเต้นและดีใจที่สุดในโลกเลย และล่าสุดคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็แฮปปี้ดีใจไม่แพ้ใคร เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับลูกชายและลูกสะใภ้ว่า ขอแสดงความยินดีกับการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิต แม่รอที่จะได้เจอเจ้าหญิงน้อยไม่ไหวแล้วค่ะ แม่น้ำตาจะไหลเลย รักนะ ท่ามกลางแฟนๆ ต่างจับตาและเดาว่าคอมเมนต์คุณแม่แอบบอกใบ้เพศลูกหรือเปล่านะ